สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ เมื่อนี้แอดมินกาจะมาติดตามนะคะ สูตรหวยรัฐบาลนะคะ ของคุณยายนะคะงวดที่แล้วของคุณยายเขา หกเก้าเก้าหกนะคะท่านผู้ชม งวดนี้แอดมินก็เลยจะมาติดตามนะคะ สูตรหวยไทยนะคะ ของคุณยายนะคะ ว่างวดนี้นะคะ คุณยายน้อยนะคะ จะได้เลขตัวใดนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็เลย ก็เลยมาติดตามนะคะ สูตรหวยไทยเข้าไก่สีหอดแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็จะไปติดตามเบิ้งสูตรคำนวณหวยนะคะ สูตรหางหมาคุณยายกับสูตรตรงพนนะคะท่านผู้ชม ว่างวดนี้จะได้ตัวใดนะคะโอ้ยบรรยากาศนะคะฝนฟ้ากับฝนสิตกแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมมันก็ สูตรหวยคุณยายนะคะ เขาฟันวงไว้หกเก้าแต่ว่ามันดุนนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อันเก่า
ก็ไปลงตั้งหัวปีท่านผู้ชมก็จะลืมก็มีนะคะบางครั้งนะคะแต่งวดนี้นะแอดมินก็เลยมาอ่านขอสูตรคุณยายกับวันที่สิบแล้วเนาะยายเนาะมันสิอ่านก่อนเนาะ
อืม
เอาไปเป็นแนวทางเอาไปพิจารณาก่อนนะคะท่านผู้ชมว่าตัวเลขของคุณยาย น่าจะมานะคะท่านผู้ชมเขากะ พอนี้เขากะมาคัดออกมาเหลืออยู
อันที่ ที่ป้าเฮ็ดเขียนไว้แล้วทายเอาบอกท่านผู้ชมบ่ได้บอก
่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะท่านผู้ชมค่ะ
นะ ป้าเขียน
กันนะคะ
นี่
นี่นะคะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
จ้า
ท่านผู้ชม
สูตรคุณยายเขาคักๆเลยเนาะยายเนาะหกเก้า
เชิญจ้า
คุณยายได้บ่งวดบางหัน
จ้า โอ้ย
<laughs>
บ่คิดพ่อ
เพิ่นว่าเพิ่นวงกลมไว้เพิ่นลืมนะคะท่านผู้ชม
บ่คิดพ่อว่าที่นี่สิได้เบิ่งอยู่
คุณยายเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วนะคะเฮากะนี่ยายเพิ่นกะสิซี้ให้เบิ่ง
นี่ คุณคุณยายเฮ็ดไว้แล้วเด้อบัตรที่นี่ให้เบิ่งเอานี่
นี่นี่นะคะ แต่ว่านี่บอกคู่เด่นๆมันสิอยู่ฝั่งนี้มันบ่
นี่ อืม จ้า
เด่นเจ็ดรองสามนะคะท่านผู้ชม
อืม
อ่าก็เอาไปเป็นแนวทาง
โอ้ยเบิ่งเนี่ย
โอ้ยเนาะ
มันยังมาออกแล้วเห็นไหม
เนาะมาแต่แต่เสียดายครับ
<laughs>
<laughs> นี่นะคะสูตรอันหางอันนั้นสูตรตรงบอกคุณยายข้างบนนั่น
เอ้ สุดตรง
นี่สูตรตรงของเรางวดที่แล้ว
เอ้ สุดตรงมันได้คือกันนี่ ก็เลยเอาลงใส่ให้ท่านผู้ชม
โอ้ยยังกับเกิดขึ้นได้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
โอ้ ยยังมาออกเล่ามาจาก
อันคุณยายไม่เฮ็ดตัวเด่นๆนี่บอกนี่บอกสิบคู่บอกเบิ่งกันนะ
จ้าจ้า
ศูนย์ห้าโอ้ศูนย์เจ็ดนะคะท่านผู้ชมเจ็ดเก้า
อืม
โอ้คุณเลมาบอกมามาเก้าเจ็ดนะคะ
เก้าเจ็ด เก้าเก้า
เก้าเก้า
โอ้ยมาออกเล่า
อุ้ยมาออกเบิดคักเสียเนาะโอ้
มึงจักแต่มันคือเป็นจังซั่น
ยคือเป็นจังสันแม่ป้า เพิ่นเฮ็ดสูตรหมู่บ้านนี่เพิ่นว่าไปออกเล่าเหมือดเพิ่นว่า
มึงนี่ อ้าวมาตั้งว่าเถบัดที่นี่
โอ้ยอิหยังคือเป็นจังสัน
สุดก่อนป้าเฮ็ดศูนย์สอง
อืม
ศูนย์สองอัน เฮ็ดเฮ็ดให้ของเล่าจังใดจังมาออกอันเลขใหญ่
ว้าย
ตอนนั้นมึงเนี่ยป้าสองเลขนี้เนาะ
อืมก็เสียดายเนาะ
เฮ้ย
เอาก็เฮ็ดแปลกๆแต่คุณยายเพิ่นเฮ็ดสูตรไว้แล้วนะคะท่านผู้ชมเฮาก็เอาไปพิจารณาเอาไปคัดกรองเบิ่ง
จาก ยาย ยายเฮ็ดเลขใหญ่เป็นหยังมาคือเอาไปออกเล่า
จังว่า
มามันคืองามคักแต่เนาะบัดที่นี้
อัน
เอาคือบ่ได้เบิ่งอยู่
<laughs> คุณยายเลขวิ่งจะว่าวิ่งเจ็ด
เอ้ย
วิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ดรองสาม
รองสามนะคะคุณผู้ชมอันนี้หวยไทยคุณยายนะคะ สูตรของคุณยายหน่อย
หวยไทย
นี่เฮามาจับออกหมองนี้ก็ได้นี่เก้าอย่างเจ้าไม่ป้า
โอ้ อืม
เจ้ามักกันที่วงกลมไว้บ่
อืมนี่
นี่นะคะคุณยายจะ
ป้าว่ามันได้คือกันนี่นี่ก็เลยลงวงกลมไว้
อืมมันคือเป็นใจสั่นเหรอ
โอ้ยเบิ่งเนี่ย
เลขมาแปลกๆเด้องวดนี้
อันนี้มันมากะมาแม่ป้าก็เลยจับเก้าเก้าให้เพิ่นนี่นี่
อืม
โอ้บ่ได้เอาไปซื้อเหล้าเลย
สามตัวมีบ่ โอ้ศูนย์ศูนย์เจ็ด
<laughs>
ศูนย์ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียว <laughs> สามตัวคือดีแต่บ่หลายคู่
ก็เจ้าศูนย์ศูนย์เจ็ดจับศูนย์ตัวนี้มานี่มากายมาหาตัวนี้นี่
อื มศูนย์เจ็ดศูนย์ก็ได้เด้เนาะ
อืม
เฮาก็กลับไปกลับมานะคะท่านผู้ชมก็เป็นแนวทางสูตรของคุณยายมันทำไว้แล้วนะคะท่านผู้ชมก็
โอ
เอาไปเป็นแนวทางนะคะ
้
เพราะว่าศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ด เก้าเก้า หนึ่งสามนะคะท่านผู้ชม
อืม
สามสี่
แม่
เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า
ป้าก็คิดอยู่
ศูนย์ศูนย์สองเก้านะคะ มันจะมาบออันนี้เขาก็เอาไปชมก่อนเด้อสูตรที่บอกไปป่าสูตรทางมาเจ้า
โอ้ อ่าอ่า
โอ้นี่นะคะท่านผู้ชมสูตรทางมาเพิ่นคันเฮาบ่มักที่คุณยายจับให้เฮาก็มาจับเอาก็ได้นะคะ
อืมจับเอาก็ได้มักซุ่มพี่ก็ได้
บ่จับเอาบ่
อืม จับเอาก็ได้จับซื้อก็ได้คือกัน
หก อื
อันที่บ่ได้จับให้
ม แต่ว่าเลขคุณยายกับเขาสูงวัดเลยเนาะ
อืม อืม โอ้ยยังคือเปียวออกเล่าสองดิ่งเลย
มันเป็นตาเสียดายแต่เนาะ นี่นะคะ แนวทางหวยไทยของคุณยายเพิ่นนะคะท่านผู้ชม คุณยายฝันดีบ่งวดนี้
ก็ฝันอยู่ฝันว่าได้สอย
โอ้ ห่วยสอยอีหยัง
ได้สอยทองคำเส้นบักใหญ่
เลขกสิบ่เข้าซะบ่คุณป้า
ก็เลยไปบ่ายเนาะ
อืม
ไปบ่ายปาดมันคือเหลี่ยมงามแท้ว่าสั่นสอย
อืม
สอยเส้นบักใหญ่หนึ่งฝันว่าได้สอย
เห็นบ่งวดนั้นยายเดี่ยมเพิ่นสั่นคือเก่าเลขออกเลขบ่ได้ออกสองสี่เด้มันไปออกสี่อัน
ดิ
มันไปออกอีหยังว่าออกสี่อัน มันไปออกสองสี่ตัวนั้น
อ่ะ
มันออกสี่สองงวดนั้น
ป้าคิดอยู่ว่า
อืมฟังคุณยายบอกความฝันกัน
กูคือ กูคือซื้อเลขเก้าโอ้กูคือเขียนเลขเก้าเก้ากับสามสี่เนาะ แม่ป้าก็บ่ได้คิดว่าเขียนเลขกัน ใหญ่แม่นบ่ล่ะ บ่เราไปซื้อเหล้าลองเบิ่งเนาะ
อืม
มันคือคือเข่าคักกันใส่เขียวเนาะ
เลขเด่นคุณยาย ศูนย์เจ็ดงวดที่แล้วของเราก็วงม้วนม้วนที่แล้วมันเข้าเลขเลขอันหางหมาหรือเลขหยังมาเบิ่งก่อน
มึงเด้อ
เออให้คุณยายเบิ่งซะก่อนเฮาต้องไปเบิ่งซะก่อนว่าอันเก่ามันไปออกหางหมาหรือสิไปออกสูตรตรง
งวดงวดที่
ออกสูตรตรงบ่แม่ปะโอ้มันจับเอานะคะท่านผู้ชมโอ้ยมาจังได๋ก็หกเก้าเก้าหกคือเก่าเนาะ
อืม อืม อืม
นี่นะคะ เบิ่งคนจับก่อนนะคะนี่มันมาจังสี่เพิ่นว่านี่
นี่ นี่ นี่จับลงมานี่
อืมมันออกอีหยังคือว่าก่อน
ตัวนี้ก็จับลงมานี่ ป้าก็เลย
สามตัวมันออกหนึ่งเก้าหกบ่
ป้าก็เลยจับหกเก้าบ่ได้เอาเก้าหกกลับให้เพิ่น
มันออกสามตัวอีหยังแม่ปะ
อืม
หนึ่งบ่
สามตัวหนึ่งอย่างเนาะศูนย์อย่างเนาะ ศูนย์หนึ่งสองบ่ ตอนนั้น
อืม
อืม อันนี้ก็คักอยู่เรื่องนี้เนาะ
อืม
นี่ มันมันมานำกันนี่ ตัวนี้ก็มา
ที่นี้เขาก็สิมาจับนี่นะคะซึ่งว่าเขาจับแล้วนะคะงวดต่อมาเขาก็ต้องมาเบิ่งเป็นตัวอย่างเนาะเอาคือมีหกเก่าตัวเก่าเออคือมีแต่อันเอียงกว่าแม่ปลาสองบ่
ตัวนี้ก็มาเลยจับนี่ เออ มาต่อมาเฮาจับ อืม ป้า
อืม
ป้าก็เลยเฮ็ดจังซี่
อืม
นี่มันมีเก้าสองตัวแม่นบ่
อืม
ก็เลยหามันมาออกเป่าเก้าเก้าก็เลยเฮ็ดเก้าเก้าให้นี่นี่
โอ้มันจับศูนย์หาทั้งข้างตอนนั้น
นี่ อ่า บัดที่นี่หามันเอาสองมาใส่เก้า ก็เลยเอาสองเก้าให้นี่นี่
อืมอืมอืม
นี่
ก็เลยคุณยายก็มีอยู่สิบคู่เด่นนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ายายคัดออกมาแล้ว
นี่ อืม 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 ยายยายก็เสียวศูนย์ศูนย์นี่เนาะ
อืม
ก็มานี่
มานี่โอ้ยายเพิ่นจับให้นะคะท่านผู้ชม
มานี่ เอาศูนย์ <laughs> เออนี่ศูนย์สองตัวก็เลยเฮ็ดเป็นศูนย์ ศูนย์เจ็ด
เม็ดเดียวเขียนเขียนนะคะท่านผู้ชมศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะเลขคุณยายวงไห้มีอยู่คู่เด่นมีศูนย์เจ็ดสามสี่ศูนย์ห้านะคะผู้ใดบ่ชอบเข้ากะ
อืม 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 อืม
จับเองนะคะท่านผู้ชมจับล่องเบิงนะคะเลขวินคุณยายนะคะ
อืม อืมห้ามันเป่า นี่
อืมสองสามก็เป็นไปได้อยู่เด้เนาะคันเขาจับมานี่มันบ่
เพียมันเป่า อืมอืมอืม เป่า
บ่ปะ
อืม
สองแปดหาเนาะ
ก็บ่แน่เด้หกไว้ขึ้นเป็นเก้าอีกเป็นเก้าก็ได้ได้แม่นบ่เนาะ
บ่ ห่วย
ไอ้
เลขเอียงมันก็เกิดขึ้นได้นะคะท่านผู้ชม
ก็เลยจับ ก็เลยป้าก็เลยจับเก้าเก้า ก็เลยนี่มันมีทั้งบนทั้งล่างก็เลยจับสามสี่ใช้นี่นี่
อื ม เลขวิ่งเจ้ากับเขาพร้อมเนาะ
อืม
เด่นเก่านะคะท่านผู้ชมเขาก็เอาไปคัดกรองนะคะเอาไปพิจารณานะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่า
อืม
เลขจ้าสีมาตัวใดนะคะท่านผู้ชมมันกะเอาไปมาจับเลขบ่ค่อยอันนี้เด้คุณยายเพิ่นว่าเนาะเลขมันอ่อนจังไดก็เพิ่นว่าเลขมันอัน
อืม อืม อืม
เลขมันออกติดกันนะคะท่านผู้ชมจังสี่ศูนย์สอง
อืม
สิบสองจังสี่เก้าหกก็จะเป็นเก้าเจ็ดจังสี่ก็ได้แล้วว่านะคะท่านผู้ชม
อืม
จ้าสิไปขอเลขเด็ดๆหม่องใดมาให้ท่านผู้ชมนะคะเอ็นวินก็อยากให้ท่านผู้ชมนี่มีโชคมีลาภนะคะ
อืม แม่นจ้ะ
อืมคุณยายก็อยากให้มีโชคมีลาภว่าจอมปลวกนาคราชก็ขอจนว่าเมื่อยว่าอิดนะคะท่านผู้ชม
อืม <laughs>
เย้
ใกล้มือว่าขออีกบ่เฮา
นะคะท่านผู้ชมใกล้มือคุณยายมาจังมาขอหวยหวยไทยมาสั่นเพิ่นว่าเนาะเพราะว่าเฮากะ
เนาะ แนมไปกันนะเห็นตัวเลขว่านั่นมันกลางอยู่นั่น
ว้ายแต่เก่าเนี่ยไปเห็นตัวเลขมั่งก้างกันแล้ว
นั่นเลยมันกลางอยู่นั่นแนมไปเบิ่งกันนะ
โอ้ยไปเห็นสามหาอยู่หั่น
มาคือเลขแต่
มีเด็กจิตตัวนั้น
ฮะ มาคือเลขแต่เดียว
อืม คันเพิ่นสิให้เนี่ยไปก็เห็นโลดนะคะอันนี้เฮาก็มามาพูดถึงสูตรนะคะ
อืม อืม
ท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไปนะคะนี่แหละเลขคุณยายก็
อืม
อยู่ฟังทางนี้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
อืมยายยายยายเฮ็ดไว้แล้ว
ยายเพิ่นเฮ็ดทำไว้แล้วนะคะท่านผู้ชมก็เด่นที่สุดๆอืม
อืม ท่านผู้ชมเอาตัวนี้ล่ะ
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ถ้าไปกลับ อ่าเด่นสุดๆของคุณยายกับบ่หลายคู่นะคะมีแค่สามคู่สามคู่เด่นเนาะ
อืม อืม
อืมมีก็มีแค่สาม็คู่เด่น
อันนี้ก ก็เสียวเก้าเจ็ดนี่นี่ เอาเก้านี่ยิ่งมาหาแก่นี่หาเจ็ด
เออ
นี่ นี่ ก็เลยเอาตัวนี้ตัวนี้ยิ่งมาใส่แก่นี่อีก
อันจังว่าของก็จักสิฝันแม่นบ่สิได้เว้าความฝันให้ให้ท่านผู้ชมฟังอยู่ฝันว่าอัน
ก็เลยตีเป็นเก้าเจ็ดนี่
ฝันว่าเขาออกมาเลขออกหนึ่งเจ็ดเก้าว่าซั่นมันสิออกบ่ล่ะแม่ป้าย
อืม อืม ไม่ก็ว่าแน่แล้วเฮานี่นี่ดิ
ฝันหมาแต่ว่ามันก็สิแม่นบ่พอได้ฝันโดนแล้วเด้เขาบ่ได้ฝันโดนแล้ว
อืม นี่
ขอฝากเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม
ก็เลย ยิ่งเก้ามาใส่แก่นี่นี่
อืม
เป็นจริงก็เลยเก้าตัวนี้ป้าก็เลยเบิ่งมันนี่มันอยู่จังสีคือกัน
อืม
นี่
เพิ่นฝันว่าได้สร้อยได้แหวนว่ามันเลขเพิ่นเข้าแล้วบ่
มา
<laughs>
สิได้ซื้ออยู่
ก็ ก่อนจะลงทุนนะคะท่านผู้ชมมีความเสี่ยงสูงนะคะ
ตัวนี้
ก็ต้องพิจารณาเบิ่งคักๆซะก่อนนะคะท่านผู้ชมฝัน
ศูนย์ ศูนย์
ซะก่อนนะคะก็ได้
ศูนย์ห้า
เอาไปคัดกรองเอาไปพิจารณาเบิ่งคักๆนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็อยากให้ท่านผู้ชมได้โชคได้ลาภสุขูสุคนนะคะ
ก็เลยยิ่งศูนย์ตัวนี้ลงมาหาหานี่ นี่
ผู้ใดเข้ามารับชมนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อืม
ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะในงวดวันที่สิบหก
เบิ่งเบิ่งเอาตัวนี้ละท่านผู้ชมนี่
นี่นะคะวันที่สิบหกนะคะ
อยู่ในวงการนี่ล่ะ
เดือนหกนะคะ
อืม
พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะให้แอดมินเพื่อเป็นกำลังใจจะไปตามหาสูตรเด็ดฝันเด็ดเด็ดนะคะ
อืม
ฝันกับบ่ค่อยสิเข้าซุมื้อนี้ขึ้นก็ได้เนาะแม่ป้า
อืม
อ่านะคะที่ท่านี้ค่ะกราบสวัสดีเด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะเอาไปเป็นแนวทางสูตรคุณยายนะคะท่านผู้ชม
จับยกให้เพิ่นเนี่ยบ่